ครับทุกคนสวัสดีนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฝากกดแชร์ด้วย เคลียร์ป่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> ฝากกดแชร์ด้วยนะคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ใครยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกของขวัญนะครับจากทุกคนมากๆนะ สวัสดีทุกๆคนด้วยครับเริ่มต้นใหม่กันนะเริ่มต้นใหม่กัน ทำอะไรไม่ได้ครับเริ่มต้นใหม่กัน แต่ในอนาคตอาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับแต่มันยังไม่ถึงเวลา เข้าใจไหม อันนี้ก็เริ่มต้นใหม่กันไปกัน ใครพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันบ้างวะคนดู ในอนาคตมันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับแต่ยังไม่บอก ให้ดูกันไปเรื่อยแล้วกันดูให้มันสนุกไป ไม่ที่ผมไม่ได้ stream อะผมไปเรียนรู้ภายในเมืองมา ก็คือ จะว่าไงอะ เอาง่ายก็คือไปเรียนรู้อะไปรู้จักมาผมรู้จักสองคนอะตอนเนี้ย ผมรู้จักอา อาอา ผมเรียกเขาพี่ชายไงแต่เขาบอกว่าอย่าเรียกพี่ชายเลยรู้สึกว่าไม่ชินก็คืออาเซฮายที่ผมไปเจอมานะแล้วก็ คือผมมาจากอ่าผมจะบอกว่าคือผมมาจากพี่สายไหมไง พี่สายไหมบอกว่าให้มาหา มีพี่ชายกับน้องสาวอยู่ที่นี่ผมก็เลยมาหาจริงๆผมจะไม่มาแล้ว เขาบอกไง ผมก็เลยมาแล้วผมก็มาเจอ มาเจอพี่มาเจอพี่ไอติมไง เจอพี่ไอติมแล้วไงเข้าใจป่ะ ก็คือมาเจอแล้ว ก็ได้โทรคุยเมื่อวานนิดหน่อยผมก็เที่ยวภายในเมืองผมก็ไปดู สถานที่ที่พี่ผมแบบจากไปอะ เข้าใจป่ะผมก็มาดูไว้ครับ แต่ผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวมันจะเศร้าไง ผมเป็นคนไม่ชอบเศร้า <sighs> ไม่รู้จักใครเลยอะเด็กติ๋มอะโบกหมัดรุ่นๆอะ แค่นั้นแหละ วิชาก็พอมีบ้างอะ ก็พอมีติดตัวแค่นั้นแหละ ชื่ออะไร พร้อมยังไง เป็นไง เปลี่ยนบ้าง หมัดรุ่นรุ่น ชื่อนี่ครับ มึงรู้กันเก่งเกิน อุตส่าห์จะไม่ให้ใครรู้และแม่งรู้ล่วงหน้า รู้ชื่อล่วงหน้ากันหมด จะเซอร์ไพรส์อะไรวะเนี่ย
ไอ้ไอ้น้อง กินทำไมคนเดียวอ่ะ
แอคอยู่
เสียงคุ้นๆ
แอคอยู่
ใครอ่ะ
อะไรครับพี่ ผมผมผมชินจังไง เอาพี่มีนี่ไหม เป็นไง
มีอะไร
ไม่จริงอ่ะผมจะไม่มาแล้ว ผมบอกให้ คือผมผมมาอยู่กับพี่สายไหมไง
อ้าว
เขาดูแลผมใช่ไหม
ได้ อือฮะ
แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเหมือนมีเหตุว่าแบบ เกิดเหตุแบบไม่คาดคิดขึ้นอ่ะ ให้ฝากให้ผมมาดู
อืม
พอผมมาแล้วอ่ะผมก็เจอ
อือฮึ
ว่าแบบพี่ชายผมได้จากไปไง
อือฮึ
ก็เขาให้แวะมาทักทายแบบคิดถึงพี่ด้วย
ก็ได้เมลจากพี่สายใหม่มาแล้วแหละ
นี่เขาฝากอ้อมกอดมา
อ่ะ ขวัญต้อนรับละกัน
อะไรอ่ะนั่นแน่
อืม
นั่นแน่
อันเนี้ยแหละพอแล้วไม่ต้องเอาอะไรเยอะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่มันที่ที่คุยไว้มันไม่ใช่แบบนี้นะ มัน
ฮะ
ที่คุยไว้มันไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะ มีอะไรยังเนี่ยมีอะไรติดตัวบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย ต้องไปเลือกโรงเรียน ไม่ได้เลือกเขาบอกต้องไปเลือกโรงเรียนก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปเรื่องเรียนก่อน
มีแค่กุญแจตู้พอดีคุณเอ่อพี่ชายเซฮายพาไปตีไง
พาไปตีตู้มา
ใช่ใช่แต่เขาไม่อยากให้ผมเรียกว่าพี่ชายเซฮายไง เขาอยากให้ผมเรียกคุณอา
อ๋อคุณอา เรียก อือฮึ
ใช่ใช่ เพราะว่าตอนมาผมก็ไม่รู้จักใครไง
นี่รถพี่โคตรเฟี้ยว
ไม่ไม่ไม่มีบัตรนางฟ้าไม่รู้ ผมมาใหม่นี่มันไม่มีแบบป้องกันเลยเหรอ บัตรนางฟ้าก็ไม่มี
มีดิเดี๋ยวไปขอเขา
เสียเอ้ยยังจะเสียชินอีกเหรอวะ
อดีเลย
ไม่
เดี๋ยวเปิดบัตรประกันให้พี่อ่ะ บัตรนางฟ้า
เพอเจอร์
โหไม่มีใครอยู่เลย ออกก่อน
เอาโรงเรียนอะไรเอาโรงเรียนอะไรเอาโรงเรียนอะไร แท็บแทแดแทบ แท็บแทแดเสียชินโอ้โหเสียชิน แม่งเสียชินอีกแล้ว อะไรก็ได้ขอให้กูได้เรียกกูเสีย ป้อง คุณจับอ้าว ไปแล้วได้โรงเรียนซูซูรัน อยู่โรงเรียนซูซูรัน
โรงเรียนเดียวกับพี่เลย
ใช่คุณจับไปแล้วได้โรงเรียนซูซูรัน
จับไปตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่ไม่มีบัตรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอบัตรเขาก็ได้
อืม เดี๋ยวรอ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ ไปอยู่กับพี่สายใหม่มาเหรอไปเป็นเด็กฝึกงานมาไง
ไม่อะ ผมไป
อ่ะ
เตะ ถามว่าก็ดีไหมก็ดีนะ ผมไปฝึกวิชาไง
อือฮึ ฝึกวิชา
อืมเมื่อวานผมไปแบบหลุมหลุมหลุมศพ มาด้วย แต่ผมไม่ค่อยอยากแบบพูดถึงเท่าไหร่
อืม
มันเจ็บใจ ไว้สักวัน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 ละกัน
<laughs>
โอเคไหม อาจจะไม่ใช่
ทำไมวันมันเยอะจังอ่ะ
อาจจะก็ใช่ไงไว้สักวัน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 จะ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 ละกันนะ ไม่อยากรับปากเท่าไหร่
โอเค อ่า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 เดี๋ยวพี่ให้เพราะว่าเราก็ ดูแล้วเหมือนน้องชายพี่ ที่เสียไปถึงพี่สายใหม่จะมาฝากก็น่าจะเป็นคนที่ไว้ใจได้
แน่นอน ผมตึง
จริงจริงเปล่าไม่รู้อ่ะอันเนี้ยพี่ซื้อให้กับตัวเองเลย
ผมตึงผมตึง
พี่ไปซื้อมาเมื่อวานแหวนรุ่นเนี้ยเป็นแหวนรุ่น limited ของกุชชี่
ใช่เหรอ
พี่ซื้อมาทั้งหมดสามล้านห้าพี่ให้น้องละกันเป็นของขวัญ
อ๋อ
อืม
แพงโคตร ล้านห้า
ดูดิ แพงเขาบอกแพงโพด
อ้าว ซื้อมาสามล้านห้าพี่ซื้อมาให้น้องอ่ะเพื่อเป็นของขวัญในการต้อนรับน้องไง
ไม่ อืม
อืม อ
อืมอืมอืมื
ม อื
ผมมาผมตีตู้ตีตู้ติดแล้วด้วยใช่ไม่มีอะไรแล้ว
ม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีรถใช้ไหมล่ะ
ชีวิตก็ต้องเริ่มใหม่ หาการหางานทำใหม่มาที่ใหม่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เกรดก็ต้องเรียนทุกอย่างต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองหมด
อ่าอ่างั้นให้รถไว้ใช้แล้วกัน อืม
แอมแอม รถอย่างเดียวเหรอ
มีเงินใช้ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะผมขอเงินติดตัวไว้ใช้ในเด็กหนึ่งหนึ่งสี่สอง
อ่าได้
หนึ่งหนึ่งสี่สอง อืม
เอาไว้ใช้ ช่วงนี้ข้าวย่างหมากแพงอ่ะนายกก็อยู่นานไม่ยอมออกสักทีเดี๋ยวน้องจะโดนปล้นไง
ใช่เหรอ
พี่ก็ให้น้องติดตัวไว้ใช้
เบอร์ผมแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งสี่นะเบอร์ก็ ใช่ ผมเอาซิมผมมาใส่อะแต่ผมใช้โทรศัพท์ของพี่ชายผมอะ ทุกอย่างมันยังอยู่ในความทรงจำ ที่พี่ชายผมเคยเมมไว้แต่แค่เป็นเบอร์ผม
เบอร์อะไรนะ
แปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งสี่ เบอร์เดิมเลยอะเบอร์เดิมมันสามแปดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอเค อ่ะ
เงินห้าร้อยมันไม่พอหรอกผมต้องอยู่อย่างน้อยแบบสองสามเดือนเลยนะ
เลขอะไร อ่ะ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 
ผมก็ไม่อยากแบบเกาะกินไปตลอดหรอกขอไปตั้งหลักไง
อ่ะอ่ะเลขอะไร
ครับ เลขหนึ่งหนึ่งสี่สองแบบขอไปตั้งหลักไว้ไง หนึ่งหนึ่งสี่สอง ผมมา
อืม พอไหม
<coughs> พอพอพอผมจะไปซื้อบ้านตั้งหลักไว้ ไปเช่าบ้านอยู่
แต่ว่านายกไม่มาสักทีอ่ะไปหาอะไรทำก่อนปะ
ได้เดี๋ยวค่อยขอเขา
ลองขับรถดู
ผมตึงแล้วผมขับมาบ่อยสมัยก่อน
ไม่ลองถามคุณหมอดิว่านายกมาปะหรือว่าคุณหมอคือนายกวะ ลองไปถาม
ไม่ใช่
มันมีนายกหลายคนนะที่เนี่ย
เดี๋ยวคุยกับคนเดียวดีกว่า